เออ ผมว่านะ ในเกมนี้ตั้งแต่สมัยออกแรกๆเนี่ย <coughs> ผมเพิ่งสังเกตนะครับว่า เกมนี้เล่นไปได้มา มันน่าเบื่อโอ้ย ยังไม่ทำอะไรเลยโอ้ยพอแล้วไม่เล่นไม่ลงไม่เล่นแล้วโอ้ย แม่ โอ้เซ็งมากเลย นับวันยิ่งเล่นยิ่งเบื่อนะ ไหนดูซิมีอะไรน่าเล่นไหมใน Steam มันต้องมีสัก โอ้โห โอ้ รอไหมครับกด สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มีเกมมาเล่นกันนั่นเองนะครับพอดีผมไปเห็นใน Steam มาก็เลยจัดเลยดีกว่านะครับแบบนี้วันนี้ก็อยู่กับไมโตซิสนั่นเองนะครับซึ่งไมโตซิสภาษาอังกฤษในเชิงวิชาการในวิชาของชีวะมัธยมศึกษา ในห้องวิทย์คณิต เอาเป็นว่าช่างมันเถอะครับผมจำได้ว่าผมเคยเรียนแล้วก็ลืมแล้วด้วย <laughs> นะครับก็เอาง่ายๆว่าผมไปเห็นเกมนี้มานะครับก็คล้ายๆ Agar.io ที่พวกเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเกมที่เราเล่นมากันตั้งแต่ยุคไหนต่อไหนแล้วนั่นเองนะครับมาก็เลยเดี๋ยวมาลองอันนี้กันบ้างก็มีในรูปแบบแพลตฟอร์มของ iOS กับ Google Play กันด้วยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันนิดนึงครับ Sign in or Register ก็จะมีพวก Sign in with Facebook อะไรแบบนี้ก็ว่าไปนั่นเองนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะขอทำการล็อกอินนิดนึงนะครับไม่ต้องมองนะไม่ต้องมองไม่เป็นไรผมตัดทิ้งเลยด้วยกันบ๊ายบายครับตัดช็อตโอเคตอนนี้ผมก็ทำการล็อกอินแล้วก็ create account เรียบร้อยแล้วนะครับต้อง create account ผมเลยล็อกอินใช้โดยใช้ Facebook ในการที่จะล็อกอินนะครับอันนี้ก็จะมีพวกเพลงอะไรแบบนี้ด้วยผมไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมขอปิดเพลงแล้วกันเพราะว่าผมขี้เกียจฟังนะฮะปิดไปเลยนะฮะผมไม่รู้ว่าเพลงมีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นพวก control เฉยๆนะครับรู้สึกว่า control แล้วก็คุ้นๆกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับ in game ใน in game chat ออนไลน์ on อันนี้ in game chat on แล้วกันนั่นเอง นะครับรู้สึกว่าจะแชทได้ด้วยนะครับหลังจากที่ผมเห็นอันนี้มี equip ด้วยเหรอมีอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ย อะไร simple โอ้โหมีร้านขายของด้วยไอเกมนี้นี่โอ้หนักกว่าผมว่าหนักกว่า Agar.io อีกนะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรครับมามีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอโอ้มีสัตว์เลี้ยงด้วยโอเคมาไม่เป็นไรครับ มา งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นเลยละกันนะครับเดี๋ยวเราปุ่มเพย์มันขึ้นนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูเนี่ยขึ้นละมาอย่าฟิโอ้ใจเย็น นี่มันอะไรเนี่ย เพราะว่าผมมั่นใจครับว่าสักพักเดี๋ยวผมตายเหมือน Agar.io อย่างที่เห็นแบบตอนแรกๆไอตอนแรกแน่นอนนั่นเองนะครับ IGN ผมก็ Filllykung นะครับผมรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นแบบ เป็นชื่อล็อกแบบล็อกเลยนะครับว่าตั้งได้ครั้งเดียวนั่นเองนะครับก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งโหลดอย่างที่เห็นกันอยู่ตอน intro อ่ะนั่นแหละ นะครับเดี๋ยวก็รู้เองนะครับว่า มันทรมานแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะเก็บเป็นเซลล์แล้วพวกนี้ AI Go มีเอ้ยเดี๋ยวมีระบบเลเวลด้วยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย แล้วมันพิมพ์ <gasps> ไม่อย่าแดกกูไม่ไม่ไม่ <laughs> ไม่อุ้ยนี่นี่ อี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  ไม่เอาไม่เอาเราไม่หยาบคายครับ เราไม่หยาบครับ เด็กไม่ดี เด็กไม่ดีครับโอ้ย <laughs> นั่นไงเกือบหลุดได้เกือบหลุดเลย <laughs> เกือบหลุดแล้วซะโอ้โห เวล36ไปไกลๆไปไกลๆซ่อนกันเลยครับ ไปไกลๆเลยไปไกลๆเลย เดี๋ยวมันพิมพ์ยังไงเนี่ย มันต้องมีอะไรที่พิมพ์ได้บอกให้พิมพ์ได้ดิเอ้ย มีการหยุดด้วยเอ้ย player player ไม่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 อย่าไม่ต้องตามมาเลย เดี๋ยว มันมีการพิมพ์มาอ้าวเอาอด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 เลย โดอดอดอด <laughs> อยากกินด้วยบอกดูดูเดี๋ยวมันจะปล่อยพลังมาครับนั่นปล่อยพลังมาแล้วเอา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 เข้าไปเอา double kill เลย โอ้เอาเข้าไปอะ เฮ้ยเกมนี้ผมว่ามันก็โอ้โห fucking แหละ ชื่อโอ้ ทำไมเกมนี้รู้สึกว่าเป็นเกมสร้างมิตรภาพจริงๆอะ <laughs> โอ้แป๊บๆก็ตายแป๊บๆก็ตายเอ้ยมันมีปุ่มอะไรกด F F เพื่อกินยาเหรอ อ๋อ มียาด้วยครับ แล้วก็มี cooldown มีระบบ item ด้วยเกมนี้ ทำไมผมไม่เคยเจอเกมนี้มันตั้งนานแล้วนะ รู้สึกว่าผมต้องเจอต้องลองบ้างแล้วผมว่าผมจะลองสิงสถิตเกมนี้สักพักหนึ่งอยากรู้ว่าไอ้พวกรูปพวกนี้มันเอามาจากไหนเนี่ย น่าสนเดี๋ยวผมว่างๆผมไปหาข้อมูลดีกว่าว่ามันเอารูปมาจากไหนกัน นั่นเองนะครับ โอเค มาตอนนี้ผมขอทำการ ว่ายไอ้พวกนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะ กด spacebar โอเค กด spacebar โอ้ยปิกาจู โอ้ ตกใจหมด เอ้ย หีบอะไรอะ อันนี้คืออะไรอะไม่รู้อะเก็บไว้ก่อน โอเค อะไรเนี่ย colon บวก space ทำไมครับ เอ๊ะ อ๋อ you have got a wooden treasure chest open it and discover อ๋อ อ๋อ แล้วก็ได้เงิน อ๋อ แล้วก็เอาเงินไปซื้อได้ แล้วมันพิมพ์กันยังไงอะพิมพ์แชทอะ Be polite โอ้มีการบอกว่าต้องสุภาพด้วยนะครับ ไม่งั้นจะโดนแบนจากแชทด้วย <gasps> เดี๋ยวผมว่าไอ้นั่นโดนนี่ไม่ดีแน่นอนครับ มา เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดใดๆทุกชนิดนะครับ ครับข้าพเจ้า นักศึกษาวิชาทหาร <laughs> ใครเรียนรอดอจะเข้าใจมุกนี้ครับ ใครไม่เรียนเดี๋ยวรอเลยครับ ขึ้นม.4 ได้เรียนแน่นอนเดี๋ยวจะเข้าใจมุกนี้นั่นเฮ้ย AI วันนี้ไอ้ซอสเมื่อกี้ อยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ เอาตายไปเลยกัน โอเคเอายังไม่ได้ call spacebar เลยเอ้าขึ้นที่10แล้ว ขึ้นที่10แล้วเอาแป๊บๆขึ้นที่10เฉยเลย โอเค โอ้สวัสดีครับ โอ้โอ้ไม่ดีแล้วครับ ไม่ดีแล้วครับ โอเค โอ้ไอ player ไอ player ไอ player เอ้ยเดี๋ยวถ้ามันได้มันแดกแบบหมดเลยนะเนี่ย กินทีมันกินหายหมดเลยนะไอคนนั้นไอโอบามาไอบารักอะ เดี๋ยวบารักไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมา ไม่ต้องมาเลยนะบารักเอ้ยแคดดี้เคนโอ้โหเอ้ยนั่นเลเวล1เหมือนกันนี่หว่าแปลว่าเพิ่งสมัครแน่นอนครับอ้าวให้รู้อ้าวมาแล้ว เอาเข้าไปเดี๋ยวเอ้ยมีการปล่อยใยด้วย มีการปล่อยใยด้วยโอ้โหปล่อยใยให้ติดครับบะอ้าวกินไม่ได้โอเคช่างมันอะถ้ามันปล่อยถ้าไอ้ player ไอ้นั่นแหละมันปล่อยทีมันก็ไอ้นี่ไม่รอดเหมือนกันนะเพราะว่าตัวเราก็ใหญ่พอที่จะโค่นมันได้ นะมั้งนะไม่แน่ใจเท่าไหร่นะแต่ผมรู้ว่าตอนนี้ผมขยับแบบ ช้าอืดมากเลยเพราะว่าผมตอนนี้คือไม่อยากโดนกินอ่ะตอนเนี้ย โอ้ no mercy โอ้ no mercy อยากรู้นะเอาทำไมเอ้ยทำไมผมกดแยกตัวไม่ได้รอบนี้ ช่างมันแล้วกันอ๋อมีแมสบอกด้วยครับ เดี๋ยวก่อนมันกินแน่เลยมันกินแน่เลยเดี๋ยว อ๋อเฮ้ยเอา อ๋อแชทไว้อยู่โอเคก็ว่าอยู่เฮ้ยทำไมมันไม่ได้สักที เดี๋ยวผมเตรียมตัวเลยครับตอนนี้ผมเตรียมคอ spacebar เลยครับ เห็นมันแบบนี้ เดี๋ยวก่อนมันกินผมแน่นอนอ่ะเห็นแบบเนี้ย ไม่ โอเคเนี่ยแหละครับรอแล้วครับรอละ <laughs> โอ้ GG โอ้อ้าวที่9แล้วที่9ตั้งแต่เมื่อไหร่อ้าวสวัสดีครับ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  โอเคไม่กินก็ได้สงสารเอาที่8เฉยเลย เอาเข้าไปมาตามมาเลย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  มาโอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit มารีบกินเลย ปึ๊บปึ๊บ <laughs> เรียบร้อยเลยเอาไงเมื่อกี้เอาไงเอาไง กินเลยโอ้โห อร่อยเลย <laughs> Hello เดี๋ยว โอ้ GG easy อะมาเพราะว่าเล่นจบตานี้ผมว่า level up แน่นอนอะผมอยากรู้ว่าถ้า level up แล้วนี่ได้เอ้ยเงินเอ้ย แลกกับชีวิตมึงโอ้กินก็ไม่ได้ โอ้อดเลยไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวทำการกวาดล้างอะปรึด ครับอ้าวขึ้นที่6เลยขึ้นที่6แล้วขึ้นที่6แล้วโอ้ แต่ไอที่แรกๆนี่ผมว่านะ <laughs> โอ้เพราะว่าที่แรกๆนี่ยากแล้วเมื่อกี้มีใครด่าด้วย อะไรเดี๋ยวนะเมื่อกี้พิมพ์จุดๆๆดีกว่าจุดๆๆไอ <laughs> เอาลืมไปพิมพ์ภาษาไทย เมื่อกี้มีการด่าด้วยนะ <laughs> อ้าวสวัสดีครับผมโสดนะครับ <laughs> รีบแตกตัวหนีเลยเว้ย เดี๋ยวนี่เราต้องฉลาดหน่อยฉลาดนิดนึงนะฉลาดนิดนึง เดี๋ยว โอ้ เห็นไหมครับเขาต้องเล่นมีเทคนิคนิดนึงครับเวลาหลบหนีอะ เอาเจอโอชิตเดี๋ยวไอ้ตรงนี้ไม่ดีแน่นอนครับไม่ดีโอ้ไม่ดีละ นี่มันอยากกินอีกมันอยากกินอีก ไม่ได้ครับตายไปเลยแล้วกัน <laughs> กินเลยแล้วกัน <laughs> โอเคมาค่อยๆครับค่อยๆสะสมใหม่ครับตอนนี้อยู่ที่8อยู่ครับก็ใหญ่ก็เราตัวก็ยังใหญ่พอสมควรผมว่าผู้เล่นมันยังน้อยเลยเกมเนี้ยปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยฮะ เกมนี้ผมว่ามันก็สนุกอยู่นะพี่การสนุกอยู่นะ เดี๋ยวนะเอาเมาส์มาจี้ตรงนี้ดีเอ้ยเดี๋ยวตรงนู้นไม่ดีแน่นอนครับ พิมพ์อะไรดีผมว่าเกมนี้มันดีอย่างหนึ่งนะที่ว่าแชทเกณฑ์คนได้อะ เอ้ยวันนี้สกาเลตสกาเลต <laughs> ไม่เอาแล้วจะเอาแคนดี้เคนโว้ย มันแย่งไปแล้วไม่เป็นไรไอ้นี่ก็ได้ครับมา Merry Christmas Merry Christmas มา Happy New Year ปุ๊กเอาเงินมา ใครวะ โอ้ ฟรีแมนเหรอฟรีแมนที่3โหตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ก็แบบว่ากินลูกนายแล้วนะ โอเคโอ้พักไลฟ์สวัสดีครับ <laughs> พักไลฟ์พักไลฟ์อ้าวสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีโอ้ shit ไปละ <laughs> เปล่าไม่เอาดีกว่ามาเดี๋ยวเราค่อยๆเก็บแบบชีวิตเราปกติดีกว่าเนี่ยครับที่5เหมือนเดิม ค่อยๆครับรู้สึกว่าน้ำหนักผมจะค่อยๆลดลงด้วยนะถ้าผมไม่กินพวกไอเนี่ย โอ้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  ไม่เป็นไรไม่นี่ก็ได้โอเคมารวมตัวใหม่ รวมตัวยังไม่เท่าไอตัวนั้นเลยอ่ะไอตัวนั้นนี่อย่างใหญ่อ่ะไอฟรีแมนอ่ะ คือแบบ มหาศาลมาก เอ้ย love บอล love AI love AI เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้กินไม่ได้โอเคช่างมันแล้วกัน มาผมปล่อย <laughs> ปล่อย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 เว้ย จะกินปะล่ะ อ้าว กำโอ้โห Agar.io Master Agar.io Master level 54มีแบบนี้ด้วยเหรอ Agar.io โอ้โหมีงี้ด้วย โอ้โห โอ้โหตัวแต่ละคนผมว่าผมเล่น safe มากเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> เล่นแบบ safe ฮะโอเคเอ้ยเฟรดดี้นาย สนใจไปอยู่กับเราไหมโอ้สงสัยเขาจะไม่สนใจครับเขาเมินอะโอ้โอ้เอาโดนแซนด์วิชสิมึง <laughs> โอเค GG มาไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวเราจะทำการ อะไรดีตอนนี้เดี๋ยวไอตัวอีกเศษหนึ่งของไอเรมี่นี่มันอยู่ไหนอะ หรือว่ามันมีแค่เศษเท่านี้ อู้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 ถึงไหมอะ โอ้ถึงด้วย <laughs> ถึงด้วยครับโดเลยครับแบบนี้ <laughs> ถึงตัวหนึ่งไม่เป็นไรอะอย่างน้อยก็ถึงตัวหนึ่ง โอเค มาอันนี้เลเวล10นั่นไงกินเข้าไปกินเข้าไป มาผมจะอยู่นิ่งๆให้มันฟิวชั่นกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน ผมไม่รู้นะว่าหลักการการฟิวชั่นไอเกมนี้มันเป็นยังไงอ่ะคือไม่เข้าใจตั้งแต่ไอ Agar.io แล้วว่าฟิวชั่นกันยังไงนะฮะโอเคไม่เป็นไรตอนนี้ผมอยู่แบบสบายเอ้ยไอ้นี่ มาผมลองไอ้นี่ดีกว่าผมลองให้มันชิดๆไปเรื่อยๆดีกว่าเนี่ยนี่ จะได้ละเรียบร้อยละ โอ้ what's up what's up bro bro <laughs> โอ้ shit โอ้ shit ไม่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 ดีแน่นอนไม่ดีแน่นอนโอ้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 แป๊บนึงแป๊บนึงกลับมานี่กลับมานี่ มานี่มา มันจะรวมตัวแล้วมันจะรวมร่างแล้วไม่ลูกไหลลูกไหลโดนแน่เลยนี่นี่นี่เขาเรียกว่าการหนีฮะนี่นี่เขาเรียกการหนีการหนีการหนีแบบดิจิตอลครับไม่ให้ตายแน่นอนนะแบบนี้ แหม โอเคแมทเหลือ100เลยครับไม่เป็นไรครับ100 100เก็บแป๊บเดียวครับ200โอ้โหเขาเรียกว่าการหนีตายแบบดิจิตอลฮะมา น้ำหนัก200ผมว่าถ้าผมรวมร่างนี่เก็บไอ้ Merry Christmas ได้เลยนะเนี่ย ผมว่านะ นี่โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะรอนิดนึงดีกว่า อ้าวอ้าวนั่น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 อ้าวอ้าวทะเลาะกันเองอีกอ้าวทะเลาะกันเองอีกอ้าวอ้าวอ้าวทำไมทำไม มาดิอ้าวคราวนี้อยู่นิ่งเลยโอ้ โอ้โหอยู่นิ่งเลย แหม มาไม่เป็นไรครับงั้นเราจะ อยู่ของเราไปเรื่อยๆอ้าวเอากินไม่เข้ากินไม่เข้ากินไม่ลงกินไม่ลงโอ้โห กินไม่ลงอะดิเมื่อกี้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปแบบตัวจิ๋วครึ่งนึงไปแล้วกันนะฮะเราจะนำเอาเจ้าตัวหนึ่งนำไปก่อนนะครับนี่นี่ครูหู เจอพี่เบิ้มอีกแล้วมาเจอพี่เบิ้มมาเอา candy cane ไปครับแล้วก็ ถ้าว่างๆผมก็จะเอาชีวิตด้วยอ้าว love all love all สวัสดีครับ love all โอ้ shit เดี๋ยวไอ player นี้ผมว่ามันจำได้แน่นอนอะจำผมได้แน่นอน 100% เลย โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับอยากกินอีกไหม <laughs> โอ้โหอ้าวขึ้นที่10อีกแล้วเหรอโอเคมาปึ๊บ ปึ๊บโอเคเนี่ย นี่เขาเรียก combo ครับ โอเคมากลับมานี่ก่อนแล้วกันกลับมาติดหน่อยกลับมาติดตัวหน่อย นี่ โอ้โอ้วายทำไม จะกินเหรอจะกินไม่ได้กินหรอกจริงๆ พูดได้เลย <laughs> อ้าว NBA NBA มาแล้ว NBA โอ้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  โอ้โหทีมหรือเปล่า โอ้ไม่ เอาไงอะรอบนี้ตัวใหญ่กว่าละ โอ้โหผมไม่ยุ่งด้วยดีกว่าสกายไอ้สกายไอ้สกายนี่มัน ทำไมรู้สึกชื่อมันหาย เออไม่เป็นไร ผมไม่รู้ผมงงเองมั้งผมมึนเอง อันนี้อะไรเนี่ย just a bubble โอ้โห Love All แล้ว Love All มาอยู่ที่ไหน leader ไม่อยู่ใน leaderboard ด้วยนะไอ้ Love All เนี่ยโอ้โหชินจังชินจังมาแล้วชินจัง โอ้ โอ้เดี๋ยวผมว่า จะลองเล่นแบบนี้ดูลองเป็นสายวิ่งเร็วดูครับนี่ เอาดิจะกินก็กินดิ กินไม่ทันนะ <laughs> เนี่ยกินไม่ทันอีกเอาเข้าไปเอาเข้าไป กินไม่ได้ดิงงงงงอ้าว company เอ๊ะทำไมวิ่งเร็วกว่าผมอะ เดี๋ยวผมว่าต้อง spacebar รัวๆแล้วเรียบร้อยฮะมาแล้วก็ทำการวิ่งราวครับวิ่งราวซับอ้าว เลเวล69เลเวล69อ้าวสวัสดีครับสวัสดีเจอเพื่อนเจอเพื่อน โอเควะกินให้หมดแล้วแบบนี้กวาดล้างโอ้เดี๋ยวมันกินเราหมดหมู่เลยนะ โอ้มาขอดูเลเวลหน่อยดิ200 XP ผ่านไปแล้วอีกเวลหนึ่งก็ผ่านไปแล้วอีกเวลหนึ่งก็ผ่านไปแล้ว อันนี้อีกเวลหนึ่งก็ผ่านโอ้โห หลายเวลเลยเนี่ยอันนี้เวล5แล้ว ไหนมีอีกไหมมีอีกไหมอ้าวเวล6ยาวเวลยาวแบบนี้ เลเวล7เลย <laughs> โอ้ตาเดียวตาเดียวแล้วหนึ่งตาเลเวล7แล้วมี coin 50มี coin 50แล้วเราสามารถทำอะไรกับตรงนี้ได้ไหมอ๋อ มี อ๋อโอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมีการเซตไอ้พวกนี้ด้วยโอเค ก็ว่าอยู่ทำไมมันมีไอ้นี่บ้างแล้วก็มีการ create อะไรนี้ด้วยอ๋อโอเคเข้าใจแล้วโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเราค่อยทำกันทีหลังละกันนะครับก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันก่อนดีกว่านั่นเองนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตาม Facebook กันด้วยนะครับเพื่อติดตามข่าวสารของผม ได้เร็วที่สุดนะครับเป็นช่องทางที่เร็วที่สุดแล้วนั่นเองนะครับก็เห็นลิงก์รูปภาพรูปหมายถึงเรียกไงดีโปรไฟล์ Facebook ก็อยู่ในหน้าจอตอนนี้เลยนั่นเองนะครับก็ ลอง search ดูใน Facebook กันได้หรือหากใคร search ไม่เจอก็ เอามีลิงก์อยู่ตรงใต้คลิปก็ฝากกดได้เลยนั่นคือกดตรงลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับถ้าไม่มั่นใจเลยแบบนี้ก็ ลองดูได้เลยนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็หากอยากให้เล่นต่อหรือเกมอยากให้เล่นเกมนี้ต่อกว่าจะพูดถูกนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมขออำลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ